ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ ก็กลับมาแล้วครับกลับมาบ้านลูกที่นนท์แหละ เมื่อบ่ายๆ ก็ไป แถวเมืองทองธานีนะครับไปบ้านลูกสะใภ้เพิ่น นี่ครับกลับมาแล้วก็มาเบิ่งนี่จังน้อยครับก่อนสิไปเบิ่งนกก็มาฮอดแล้วก็ขึ้นไว้คือเก่าล่ะ ขึ้นฝึกไหมครับมันเอาบักบางบอนมานำล่ะก็ได้ <coughs> เอาไปฝึกเบิ่งครับนี่ลูกมันเพาะ นี่ครับกำลังเพาะเต็มเลย นี่ครับ หลายครับหลายหลายคนมักเอาไปเบิ่งนกแล้วบัดนี้เนาะ นี่ครับดอกไม้เพิ่นปลูก อันนี้คือรอบบ้านก็เอามาขึ้นต้นไม้ครับ ปรากฏว่าติดแล้วล่ะยินแต่เสียงแมวแมว ไปเบิ่งจักหน่อย มันติดแล้วเดิครับแต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับเนี่ยติดแล้ว เนี่ยครับมีตัวหนึ่งโดดไปโดดมาอยู่สงสัย ตัวแม่สีเข่าสังเกตเบิ่งเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับแต่ว่าตัวหนึ่งติดแล้วดิครับนะตัวหนึ่งติดแล้วมันโดดอยู่พอเนี่ยแต่ว่าตัวหนึ่งติดแล้ว เอาเบิ้งครับเบิ้ง เนี่ย เอามากระติดอีกคือเขาโอ้หมานแท้ๆเว้ยเจ้านี่ นี่แต้มที่4เหรอครับเดี๋ยวเสียวลงมาเบิ้ง เอาลงมาเบิ้งแล้วเสียวขึ้นอีก สงสัยสิเป็นครูมัน เดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งเนี่ยครับพี่น้อง ขึ้นตัวนี้ก็ได้อีกนี่ตัวที่4แหละครับแต้มที่4ของบางบอนที่มากรุงเทพเนาะ กลับมานี่มาต่อนี่ยังติดอีกอยู่มื้อเช้าก็ปล่อยไปละ2ตัวอยู่ บาง เมืองทองธานีก็ปล่อยไปตัวหนึ่งอันนี้มาติดอีกแล้วครับ นี่เห็นบ่ อันนี้แต้มที่4เดี๋ยว เสียวขึ้นนี่แหละครับขึ้นหมู่เก่านี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งหาเทื่อว่าหาเทื่อเพิ่นมาอีกนะครับ เนี่ยครับ เจอกันใหม่นะครับเนาะ คลิปนี้ซ้ำนี้สักก่อนครับกดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ